ความรักของคนโสดต่อจากนี้เป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้สำหรับคนที่เป็นโสดนะ คนที่ไม่โสดผ่านได้นะ ความรักของคนโสดต่อจากนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณจะมีคนดีๆเข้ามาไหม คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไหม สำหรับคนที่โสดนะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ห้าใบนะ สำหรับคนที่โสด จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไหมต่อจากนี้ไป เป็นคลิปแรนดอมนะ The Star ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เจอที่สิ่งไม่ดี ทิ้งลงแม่น้ำให้หมด The Star ใต้สำรับ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Seven of Cups บางครั้งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะ บางครั้งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างช่างเลือก บางครั้งคุณเป็นคนที่จินตนาการมากมาย ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Eight of Pentacles คุณเป็นคนที่มีค่าในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีค่า ในตัวของคุณนะ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Three of Pentacles คุณต้องมีการพูดคุย คุณต้องมีการติดต่อสื่อสารกับคนภายนอก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น คุณต้องมีการพูดคุยกัน จะมีการพูดคุยกัน ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Eight of Swords คุณคนที่จริงจังมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จริงจังในชีวิต จริงจังทุกสิ่งทุกอย่าง Eight of Swords ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณเป็นคนที่สวย คุณคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคนที่มีออร่า คุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง The Empress คุณสวย คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เรามาดูพลังงานไพ่ เรามาขยายไพ่นะ จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไหม เรามาขยายไพ่กันนะ The Star ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป คุณจะมีแต่สิ่งดีเข้ามานะ The Star คนทางไกล คนคนนี้ ที่จะเข้ามาคุณ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้ The Magician คนคนนี้ เขาเป็นคนทางไกลจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งมีความสามารถอัจฉริยะทุกรอบด้านคนนี้ The Magician จะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาเป็นคนทางไกลนะ